โลกตกใจความสามารถ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆ เรื่องของชายออสเตรเลียวัย หกสิบสาม ปี ที่เดินทางมาประเทศไทยด้วยเป้าหมายเดียว เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเกษตรกรรมไทยไปตลอดกาล จากช่างก่อสร้างสู่เจ้าของฟาร์มวากิว คอลิน ชายออสซี่ที่เคยทำงานในเหมืองแร่และเป็นช่างก่อสร้าง กลายเป็นเจ้าของฟาร์มโคเนื้อวากิวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีโค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวอยู่ที่จังหวัดยโสธร คอลินบอกว่า ผมเกิดในฟาร์มอายุ สี่ ขวบก็ขับแทรกเตอร์ได้แล้ว ผมอยากกลับมาทำฟาร์มเป็นงานอดิเรก แต่มันกลายเป็นใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะ เขาย้ายมาไทยปี สองพันสิบแปด หลังจากแต่งงานกับภรรยาชาวไทย และเริ่มโครงการฟาร์มวากิวด้วยเงินทุนจากรายได้ค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ในออสเตรเลีย เดือนละ หมื่นสองพัน ดอลลาร์ออสเตรเลียน คอลินยังเป็นที่ปรึกษาให้กับกรมปศุสัตว์ไทย เพื่อพัฒนาตลาดเนื้อพรีเมียม เพราะตอนนี้ไทยต้องนำเข้าเนื้อพรีเมียม ห้าหมื่น ตันต่อปี ปัญหาเกษตรกรรมไทย ดินเสื่อมโทรม สิ่งที่คอลินพบคือปัญหาใหญ่ของเกษตรกรรมไทย ดินที่เสื่อมโทรม เขาอธิบายว่า เกษตรกรไทยดึงสารอาหารจากดินออกมาตลอด แต่ไม่ได้ใส่อะไรกลับคืน ดินจึงแย่ลงเรื่อยๆ วิธีแก้ที่คอลินเสนอคือการปลูกพืชตระกูลถั่ว หรือเลกูม เช่น ปอแกง หรือซันเฮมส์ที่สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศลงในดิน เทียบเท่าการใส่ปุ๋ยยูเรียครึ่งถุง เขาบอกว่าผมซื้อเมล็ดปอแกงมาแจกให้หมู่บ้าน แปดหมื่น บาท แต่มีเกษตรกรมารับแค่คนเดียว เพราะคนอื่นไม่รู้จะทำยังไง เขากล่าวด้วยความเสียใจ เขาทำการทดลองกับมหาวิทยาลัย พบว่าผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นจาก สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เป็น สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ใน หนึ่ง ปี เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ระบบอาหารสัตว์แบบวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ทำให้ฟาร์มของคอลินประสบความสำเร็จคือ การทำอาหารสัตว์เอง ซึ่งถูกกว่าการซื้อจากโรงงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์และควบคุมคุณภาพได้ ส่วนผสมที่เขาใช้ประกอบด้วย Corn Distiller Grains เหลือสากจากการทำวิสกี้จากข้าวโพด โปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์กาบถั่วเหลือง โปรตีน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับลูกโคนหนุ่ม กากปาล์ม ราคาถูกแต่โคไม่ชอบกิน ต้องผสมกับอาหารอื่น เปลือกมันสำปะหลัง ให้ความชื้นและพลังงาน เขาอธิบายว่า อาหารที่คุณเห็นนี่มีมูลค่า สามแสน บาท ใช้ได้ สาม เดือน ผมคำนวณให้โคเพิ่มน้ำหนักวันละ หนึ่ง กิโลกรัม เป็นระบบอาหารที่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ โครงการใหญ่ เป็นอุตสาหกรรมเนื้อไทย คอลินไม่ได้ทำเพื่อเงิน เขามีเป้าหมายใหญ่กว่านั้น เปลี่ยนอุตสาหกรรมเนื้อไทยทั้งระบบ ประเทศไทยนำเข้าเนื้อพรีเมียม ห้าหมื่น ตันต่อปี เพราะไม่มีการผลิตที่นี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโคไทยเป็นพันธุ์รามัน ให้เนื้อแห้งไม่ใช่เนื้อพรีเมียม เขาเสนอรัฐบาลลงทุน สามร้อย ล้านบาท สร้างโรงฆ่าสัตว์มาตรฐาน ไอ เอส โอ สามสิบ แห่งทั่วประเทศ และพร้อมให้โควากิวฟรีกับเกษตรกรที่อยากเริ่มเลี้ยง คอลินจะสร้างโรงฆ่าสัตว์ต้นแบบเองในปีนี้ ร่วมกับกรมปศุสัตว์ยโสธรเพื่อเป็นแบบอย่างให้จังหวัดอื่นๆตาม เขาเพิ่งได้งบประมาณ สิบ ล้านบาทจากกรมปศุสัตว์สำหรับน้ำเชื้อวากิว ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นผลจากคำแนะนำของเขา คอมเมนต์ชาวเน็ต ความประทับใจและความคิดเห็น เมื่อคลิปนี้ออกไป ชาวเน็ตทั่วโลกตื่นตระหนกกับความสามารถของคอลิน มาฟังความคิดเห็นกัน ความคิดเห็นคนนี้เขียนว่า คอลินเป็นเหมเครื่องจักร เขาเป็นผู้ชายที่เก่ง ความมุ่งมั่นผนวกกับความรู้ที่กว้างลึกทำให้วิดีโอนี้น่าติดตาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวชื่นชมว่า ว้าว ตอนนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญตัวจริงแล้ว คนนี้ก็คือกูรูเลย ความคิดเห็นต่อมาจากเชฟในลาวบอกว่า ตอนเยี่ยม ผมได้ยินเรื่องคนนี้มาหลายปีแล้ว เพื่อนเชฟในลาวพูดถึงเขาทุกครั้งที่คุยเรื่องวากิว ความคิดเห็นท่านนี้แสดงความกังวล คนนี้มีความรู้เรื่องเกษตรกรรมมหาศาล สามารถเปลี่ยนระบบเกษตรกรรมไทยได้คนเดียว แต่น่าเศร้าที่อาจจะล้มเหลวเพราะ คอมเมนต์ถัดมาจากออสซี่ด้วยการแสดงความภาคภูมิใจ นี่แหละคนออสซี่จะแท้ ทำอะไรก็ได้ และทำให้สำเร็จ ความคิดเห็นต่อมาชื่นชมเรื่องการทำงานของแรงงานหญิงไทย ผมเข้าใจเรื่องที่คอลินพูดเรื่องแรงงานหญิง เรามีพนักงาน สิบห้า คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงวัยแก่ ประสบการณ์บอกว่าพวกเธอลางานน้อย มาทำงานอย่างมีสติและทำงานจริงจังแทนให้จะเล่นโทรศัพท์ทั้งวัน คอมเมนต์ต่างชาติคนนี้จากเมลเบิร์นบอกว่า สัมภาษณ์ยอดเยี่ยมมาก จากคู่ออสซี่ไทยในเมลเบิร์น เอาไปแชร์ให้ครอบครัวเกษตรกรของภรรยาในเชียงรายแล้ว จะสั่งสเต็กของเขาออนไลน์ตามกลับเชียงใหม่คริสต์มาสนี้ คอมเมนต์ถัดมา ประเทศไทยโชคดีที่มีเขา ความคิดเห็นต่อมา เขาควรหาลูกศิษย์ที่มีวิสัยทัศน์และความหลงใหลเหมือนเขา ไม่งั้นโครงการนี้จะหยุดชะงัก และไม่มีใครดูแลต่อ เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและปัญหาของเกษตรกรรมไทย แม้จะมีความรู้และเทคโนโลยีที่ดี แต่การเปลี่ยนแปลงก็ยังต้องใช้เวลา สิ่งที่น่าประทับใจคือ คอลินไม่ได้ทำเพื่อเงิน รายได้จากอสังหาในออสตี้เขาพอใช้แล้ว เขาทำด้วยใจที่อยากช่วยเหลือเกษตรกรไทย แต่เขาก็มีความกังวลด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น ถ้าผมอายุ สี่สิบ ทำสิ่งนี้ ผมมีเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า ผมสามารถเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมหลักของไทยได้ ใช้เวลา สิบ ปี แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม คอลินบอกว่าสุขภาพเขายังแข็งแรง ความดัน ร้อยยี่สิบ หัวใจเต้น ห้าสิบห้า ครั้งต่อนาที แต่เขาเป็นห่วงโครงการมากกว่าตัวเอง ปัจจุบัน เขาขาดผู้จัดการฟาร์มหลังจากคนเก่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ หาคนใหม่ที่ขับแทรกเตอร์ได้ยาก แรงงานส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงแก่ที่ทำงานหนักแต่ไม่สามารถขับเครื่องจักรหนักได้ หลายคอมเมนต์เสนอว่าคอลินควรหาศิษย์สืบทอด เพราะความรู้เหล่านี้มีค่ามหาศาล เขาควรจะเปิดโรงเรียนสอนเกษตรกรรมสมัยใหม่ เมื่อคลิปนี้ไวรัล ชาวเน็ตต่างชาติต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศไทยโชคดีที่มีเขา และคนแบบนี้สามารถเปลี่ยนแปลงวงการเกษตรกรรมไทยได้คนเดียว เรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจว่า การทำเกษตรแบบทันสมัยสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ และคนต่างชาติที่มีความรู้ความสามารถ สามารถมาช่วยพัฒนาประเทศไทยได้อย่างแท้จริง คอลินไม่ใช่แค่เกษตรกร แต่เป็นผู้บุกเบิกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอนาคตของอุตสาหกรรมเกษตรกรรมไทย ด้วยวิทยาศาสตร์ ประสบการณ์ และหัวใจที่อยากเห็นคนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับใครที่สนใจติดตามเรื่องราวต่อของคอลิน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ bell icon นะครับ เราจะมีคลิปดีๆ แบบนี้มาฝากอีกเรื่อยๆ และถ้าใครอยากสั่งสเต็กวากิวของคอลิน สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Page สั่งสีฟาร์ม หรือค้นหาว่าวากิวไทยแลนด์ใน Google ก็จะเจอเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ